สวัสดีครับแม่บัวครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่บัว
สวัสดีค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับแอดกับภาพพ่อพี่น้องมาอยู่กันกับแม่บัวนะครับก็คือเมียท่องใสผ้ารวยนั่นแหละครับหรือภรรยานะครับ ซึ่งเราก็เป็นผู้ฝันแม่นงวดวันหนึ่งเราให้1 7ตัวเดียวพ่อพี่น้อง FC ที่ตามทางช่องอยู่นะครับก็คือสิรู้อยู่นะครับสำหรับบางช่องก็ได้ลงอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้ลงหรอกครับแต่ว่าแอดเพิ่งมารู้ ภายหลังว่าเพิ่นได้1 7มาตัวเดียวแต่ว่าเพื่อนสำหรับตัวเลขนี่ถือมาหลายถือมาต่อกันจักงวดแล้วแม่บัว
งวดนี้เป็นงวดที่6เด้อค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่6แล้ว
จ้า
ซึ่งล้วนแล้วก็เป็นเลขฝันทั้งนั้น
จ้า
ได้มาจากฝันทั้งนั้น
แมน
แต่ว่าบัดนี้ประเด็นสำคัญก็คือ งวดนี้บัดนี้
จ้า
มีฝันต่องวดที่ให้มา7ตัวเดียวเนาะผมสัมภาษณ์แม่บัวมื้อนั้นเนาะ
จ้า
ฝันวางใดได้7มาตัวเดียวแม่บัว
ในนิมิตฝันมา เกี่ยวกับวัดโศกน้อยเด้อค่ะ
ครับผม
มีผู้ชายคนหนึ่ง เห็นพญานาคอยู่ในน้ำ ตัวบักไงทอเสาเฮียนพุ่นละ ดำ ยกข้อขึ้น ฝันเกี่ยวพญานาคอีกครั้งเลยเด้อค่ะ
งวดก้อนฝันอีหยังคือได้ 17บ่งวดก้อนฝันจังไดคือได้17มาคักแท้
พญานาคคือกัน มันก่อนนั่นกตีเอานี่ละ แม่บัวกตีเอานี่ละ
มันเห็นพญานาคคือกันบ่
แมน
กับปลาไหล
กับปลาไหลอันปลาไหลมหานาคก็เลยตีปลาไหลเคยฝันเห็นปลาไหลเคยฝันตีเอาเป็นหนึ่งทุเทียนะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาฝันเห็นนาคตัวบักใหญ่
ครับ
มีผู้ชายผู้หนึ่งมา ท่านอันอยู่ในวัดโศกน้อยนี่เพิ่นก็อยากได้น้ำอยากมาสร้างว่าสั้น ถ้าถือตัวนี้นะ
พญานาคนี่
จ้า
อยากสร้างอยากแปลงวัดว่าไหม
เพราะว่าอาจารย์ท่องใสเพิ่นสร้างไว้บ่ทันน่ะแล้ว เพิ่นประเทศแท่นไว้เห็นไหม
อืม
โอ้โอ้
พระสังกระจายเห็นไหมมันคือเกี่ยวกันนะ
โอ้พระสังกระจายพระสังกระจายโอ้
เพิ่นอยู่ในน้ำสานั่นน่ะสามองเพิ่นสิสร้างนั่นน่ะ ฝันเกี่ยวดินี่
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถ้าถือน่ะเพิ่น ให้สร้างพระสังกระจายว่าสั้นเพิ่นได้พระเสวลีแล้ว
โอ้ ครับ
สมอันใจอยู่ว่าสั้นเพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น้
โอ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่า
ค่ะ มานี่เห็นผู้ชายผู้นั้นน่ะ ลงไปในน้ำลงไปจับพญานาค
อืม
พญานาคนอนอยู่ในน้ำ
เออ
พญานาคนอนอยู่คือจังว่าสิตายนี่ล่ะตายนี่ว่าตายรถไปตายเฮ็ด นอนอยู่
เออ
โอ้ยอันแม่บัวก็เลยบอกว่า ไปเอาเราขึ้นมาว่าสั้น เราก็จับ อันพญานาคขึ้นมา
เจ้าพญานาคขึ้นมา
แม่น แล้วอุ้มดิตัวบักใหญ่น่ะลากขึ้นไหม
ผู้ชายคนนั้นว่าไหม ผู้ชายคนนั้นว่าไหม
ผู้ชายผู้นั้นแล้ว
ผู้ชายในฝันนี่
แม่น ลากเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บอก บัดนี้อันแม่บัวก็เลยตีพี่น้อง ตี57 70ขั้นสามตัวก็ตี1 170
งวดนี้ดินี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
57
หวยคือสิ 17 ดูแท้แม่บัว
ในวันที่16 เนี่ย
57
เจ็ดอันแม่บัวอันว่ามัน71ดิ170นะ
โอ้ 170ตีน้ำเป็น1
น้ำนี่ตีน้ำนะ จ้าหนึ่งออกหนา
พญานาคเป็น7คันฝันเห็นเกี่ยวกับพญานาคคือเป็น7
จ้า
ศูนย์มาแต่ไสบัดนี้
ศูนย์คือเพิ่นตาย
โอ้เพิ่นตาย
แม่น
ผู้ชายตีใส่น้ำบ่นี่
ผู้ชายก็ตี75
โอ้
57ก็ยังก็
170สามตัว
170
57กับ70บ่ฮะสองตัว
แม่นสองตัว775
775ครับ
จ้า
เอาสามตัวกันเขียนตัวสามตัวกัน 1
170 เออเขียนตัวสามตัว
70 170สามตัวนะ
70 เออนั่นละ
170สามตัวแล้วสองตัวล่างนี่บัดนี้สองตัวได้บัดนี้
นั่นละนั่นละ
57
จ้า
โอ้มีเท่านี้
57กับ
อันนี้เพิ่นก็กลับมานี่เขาก็เขียนลงโลดว่าเป็น
โอ
57 กับ70
หยัง สองตัวเขาก็ตัดเด่นน้ำจังซี่นะ
้ โอ้
70 นั่นนะ
แม่บั ว คิดว่าถูกแน่นอน
มั่นใจแล้วสำหรับฝันนี่
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบ่ฝันอีกดิ
โอ้หลังแต่หันมาบ่ฝันอีก
จ้า
ขึ้นแรกแม่บัวปล่อยเนาะต่อยตองวดคือปล่อยเจ็ดตัวเดียว
จ้า
หลังมาหันอีก 2-3 คืนก็มาฝันไอ้พญานาคนี่เนาะกับแม่บัวก็เป็นตีเป็น170 แม่นบ่
ค่ะ จ้า
กับ75นี่
แมน
หลังจากหันมาบ่ฝันอีกเลย
บ่งวดที่ว่าอันฝันนั่นพญานาคกับปลาไหลหันกับ
บ่
จบเลยบ่ฝันอีก
โอ้บ่ฝันอีกเลย
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิให้สร้างตัวนี้เด้
โอ้บาดนี้นะ
จ้า นี่เป็นงวดที่6แล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
งวดที่6ที่ฝันแล้วก็ตีเข้าพร้อมเรียบร้อย
จ้าแม่น
ซึ่งแม่บัวก็เป็นตีความฝันก็ตีง่ายๆดอกพ่อพี่น้องตีง่ายๆแต่ว่า เป็นเหตุด้วยประการใดก็บ่จักแต่ว่าก็ตีก็แม่นถือโลดเพราะฉะนั้นก็ลองติดตามกันเบิ่งงวดวันที่
แม่นบ่
16 ตุลาคม 2564นะครับพ่อพี่น้องว่าตัวเลขของแม่บัวเนี่ย สิเป็นงวดที่6บ่สิได้แจ็คพอตอีกงวดที่6บ่นะครับก็ลองติดตามกันเบิ่งซึ่งงวดที่แล้วเราได้17ตัวเดียว1771นะครับ งวดนี้ก็มีเลข3ตัวตีเป็น3ตัวโจๆมาเลยครับ170กับ57ก็อย่าลืมตัด70ด้วย17ออกแล้วคือสิบ่ออกอีกหรอกเนาะงวดที่แล้วผมคิดจังซี่ดิเขาก็จะหมดตึกเลข17อยู่ดิ1771อยู่ดิผมคิดว่ามันออกนำแต่17บ่ไปไสบ่ซั่นดอก เที่ยวออกแต่1771อยู่นี่ว่าซั่นดอก
แต่แม่วัวมั่นใจ
มั่นใจเลยมองวันนี้
ค่ะมั่นใจเห็นว่าอันที่เพิ่นถามมาแม่มั่นใจอยู่บ่17โอ้ยมั่นใจ100%เลย
วันนี้ก็มันใจคือเก่า
ค่ะมั่นใจเพราะว่าบ่ได้
ครับ งวดนี้
57กับ70
ฝันอีหยังอีก
แล้วก็ 157 1 170 เนาะ
โอ้ บ่
คือมั่นใจ
ครับผม
170 175นะครับ
โอ้แน่นอนนี่ดีอันบัดนี้ให้ถามมาคักเนี่ยเป็นเมียท่องใสผ้ารวยอีหลีบ่ครับ
เป็นจ้า
โอ้เป็นเมียกกเมียเข้าเลยบ่
จ้า
โอ้
ก็บ่เข้าละ
บ่โอ้บ่เข้าบ่เข้า
ก็ที่เว้าไปเบิดเด้อ
อยู่รอกิ่งไปปลายพุ่นบ่แม่นงาเข้า <laughs> แม่นงาเข้าวันต่อเอ้าจังไดก็แล้วแต่อันนี้ก็กำลังสิบอกว่าสมกันยังกี่ทองใบหยกนะครับ วันมันกิ่งทองใบหยกเลยล่ะ แต่ว่าบัดนี้ สำหรับงวดสีมานี่วันที่16นี่ ให้มั่นใจแล้ววันต่อไปแม่บัวก็ได้เนาะ
มั่นใจเลย100%
บ่คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่รถบ่แม่
<laughs>
<laughs> ครับเบิ่งกันไปครับอันนี้ก็คำเว้าคำจาจากแม่บัวแม่บัวก็ว่ามั่นใจแล้วให้เท่านี้สิคิดว่าสิมีอีกบ่ซั่วสิฮอดมื้อเลขออกแม่
ยังบ่มันยังบ่รู้คือกันเพราะว่าเฮาก็ฝันเที่ยเดียว
นี่เด้อพี่น้อง FC
โอ้คันมีก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ
แม่บัวฝันแม่นเด้อ
แม่น
เนาะ
ค่ะเด้อ
จ้า
คันบ่มีก็ว่ากันไป
จดเอาไว้เด้อ
แม่น
นี่ครับคันมีก็ว่ากันไปบ่มีก็แล้วไป นะ
ทุเที่ยก็เป๊ะๆเบิดดิ
แต่ช่วงว่านี่ มีฝันหลายเที่ยคันฝันได้จังซี่แล้วเที่ยเดียวเลย
เที่ยเดียว จ้าตั้งแต่16มา
โอ้ฝันคันฝันได้แล้วนี่จนฮอดมือเลขออก
แม่น
บ่มีฝันอีก
บ่
ฝันก็ฝันมาแล้วมาแต้ม
ฝันเกี่ยวเลย
หรือบ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยฝันคือเป๊ะเลยนี่
โอ้เปลี่ยนจังซั่น
จ้านี่งวดที่6แล้วนี่วันนี้คือกันหมด
บ่น่าเชื่อ
โอ
นี่
ก็ได้เชื่อครั้บท่องใสพระรวยจนบ่กล้าลงยันเพิ่นว่าให้แต่
บ่
ผัวบ่กล้าลงแล้วจัน
ว่าสุดท้ายแล้วก็ออกคือเก่าครับ
โอ
ดังจะโดนแล้วแล้ว
้เปลี่ยนซั่น
ช่องอื่นเพิ่นเอาลง
บ่ได้เงินหลายแล้ว
บ่
เพิ่นละได้ดีเนาะ
อืม
เพิ่นบอกว่าคันเจียวลงบัดนี้ว่าโอ้ยเนาะ
ครับผม เอาเมียเจ้าของลงตัวนี้ติ
คืออย่างนั้นครับ ครับ
ฮะนะ
บังเอิญพระออกอีหลีบัดนี่
ออก5-6งวดนี่บ่แม่นธรรมดาครับพ่อพี่น้อง
ครับ
บัดนี้ผมสิตั้งฉายาใหม่ แม่บัวฝันเดียวบัดนี้ ฝันเที่ยเดียวเนาะ แม่บัวฝันเดียวบัดนี้ ฝันเที่ยเดียวได้รวดนะความหมายบ่ฝันพร่ำเพรื่อจังซี่นะคันคือฝันก็แม่นออกรวดให้ว่าเดือนหนึงฝัน2เที่ย
แม่น
ฝันวันที่1กับ
จ้า
วันที่16เท่านั้น
จ้าแม่นเป๊ะทุเทียเด้
ครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในส่วนของฝันเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่บัวเราก็เคยฝันจังซี่เราก็เคยได้น้ำจังซี่นะเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องฟังแล้วก็ใส่สติวิเคราะห์ดีๆแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางมีสาระด้านตัวเลขแนวทางแอดก็มานำเสนอไปจังซั่นล่ะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยเอาง่ายๆว่า ทีมงานเนี่ยให้ว่าทุกช่องที่มานำกันนี่เป็นมักเลขวันต่อไป แม่บัวเองก็มักเลขมักบ่มักก็เจินฝันล่ะไป เปลี่ยนสั้นเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นต้องได้มาตามตัวเลขสิ่งที่เจ้าของมักนะครับมาติดตามให้เจ้าของพร้อมให้ FC พร้อมได้เอาไปเป็นแนวทางพร้อมถือผิดจะว่ากันครับพ่อพี่น้องมีถือมีผิด ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานบ่มีไผรู้แน่ชัดตัวเลขจักคนก็ลองเอาไปเชื่อเบิ้งนะครับเอาไปเสี่ยงไปฝันเบิ้งกระเทียตรงอกตรงใจอยู่ใน เลขในอกในใจเจ้าของก็ลอง หยิบลอตเตอรี่เบิ้งจักใบสองใบกระเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยจากแม่บัวฝันแม่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าได้ความกระจ่างจากแม่บัวหลายอยู่นะครับเดี๋ยวก็ตามต่อไปเรื่อยๆครับมีความเคลื่อนไหวด้านแม่บัวจังใดกา แอดกะสิมานำเสนอ นะครับกะสิมานำเสนอ บ่ว่าสิเปลี่ยนฝันหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอิหยังก็แล้วแต่นะครับกะสิเอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักความเคลื่อนไหว จนฮอดมือออกพุ่นละครับเรื่อยๆไปจนฮอดมือออกคันมีความเคลื่อนไหวก็สิติดตามให้ FC ทุกท่านได้รู้ถึงข่าวสาร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่บัวหลายๆครับที่ให้สัมภาษณ์มื้อนี้ก็ได้ขอบคุณแม่บัวหลายๆครับครับผมครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องก็ วิเคราะห์เบิ้งพิจารณาเบิ้งนะครับ ที่ผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าเฮาค่อยสิมาเว้ามาจากันไหมมีความเคลื่อนไหวแม่บัวก็สิมาเว้ามาจากันขอบคุณหลายๆสำหรับ การติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ